พี่อะไร โบกมือเรียกผมทำไมพี่ เอาถีบมันลงน้ำเลย
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？
เขาให้เราเลือกชายอ้วนสีทองกับชายอ้วนสีเงิน
それとも銀の太っちょですか？
สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมสระน้ำประหลาดนะครับโดยการเราหา anomaly หรือว่าสิ่งผิดปกตินะฮะ ดูกันฮะว่ามีอะไรผิดแปลกมั่งพอดีว่าผมเล่นไปก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วนะฮะ
ここは一体どこなんだ？
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ยเรามาดูกันครับผมเขาบอกว่า ให้เราหา anomaly หรือว่าสิ่งผิดปกติรอบๆนี้นะครับผมถ้าเกิด ไม่เจอสิ่งผิดปกติให้เดินไปข้างหน้าถ้าเกิดเจอสิ่งผิดปกติให้กลับหลังนะครับผมมีทั้งหมด9ชั้นถ้าเกิดเราผิดพลาดจะกลับมาที่ชั้น0ตามนั้นครับผม มาที่ชั้นแรก
どこか見覚えがあるプールだな。
โอ้โหมีน้องหมาด้วยน้องหมาชิบะนะครับมีสระน้ำนะครับ มีคู่หนุ่มสาวนะผู้หัวเอลวิสนะครับกับกล้องแล้วก็ พี่สาวชุดสุดสุดเซ็กซี่นะครับ อันนี้มีตู้มีเป็ด1ครีมโลชั่นสีเขียว2นะครับ ผ้าขนหนู2แล้วมีผ้าอะไรอีก2 3 4ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มีกระจก สระน้ำนี่คุ้นเคยนะ เหมือนเคยเห็นในหนังนะฮะ หนังเรื่องอะไรไม่รู้ อันนี้น้องหมาเอ้ยเล่นได้ด้วย หมาตาแดงหรือเปล่า อุ้ยลูบได้ด้วย
かわいいな。
โอ้น่ารักจังเลยนะ โอ้มีเงากระจกเงาด้วย ว้าวหล่อเหมือนกันนะเนี่ยโหมีซิกแพคเลยนะโอ้หล่อจริงตัวเราหล่อจังวะ อ๋อ อันนี้ชั้นแรกไม่น่าจะมีอะไรนะมันแค่เราดูเฉยๆว่ามีผิดปกติหรือเปล่าลูกบอลอยู่นี้นะครับ ลูกบอลอยู่มุมขวาบนของสระนะฮะแล้วก็สระน้ำไม่มีอะไรไปต่อ แน่นอนนะชั้นหนึ่งอยู่แล้ว ตืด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  น้องหมา โอเคในตู้นี่เหมือนเดิม ลูกสาวก็โดยนี่จีบอยู่นี่จะถ่ายกล้องให้ น้องหมาว่าไงจ๊ะรูปได้ไหม อ๋อรูปได้เหมือนเดิมฮะ
かわいいな。
น่ารักจังเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังมีซิกแพคไอห้องเดียวรู้สึกอ้วนขึ้นเลยนะน้ำหนักขึ้น อันนี้ไม่น่าปกติแล้วล่ะฮะ อยู่ดีก็อ้วนขึ้น แม่เดินผ่านห้องทีเดียวแป๊บเดียวขึ้นมาเป็น20กิโล กลับ ผ่านไหมครับ อาชาชั้น2 ชั้นนี้ ของยังเหมือนเดิมในตู้ เอ๊ะ ทำไมเขาหยุดนิ่ง The World เหรอ เฮ้ยน้องหมากดไม่ได้ น้องหมาลูบหัวไม่ได้ อันนี้เกมบั๊กหรือว่าปกติผิดปกติวะ เฮ้ย อันนี้ผิดปกติหรือว่า เฮ้ย <laughs> ทีโพสมาเลย อันนี้ ผิดปกติ ไปกลับ โอ้โห ผิดปกติไปชั้น3แล้ว อันน่า ในตู้ยังเหมือนเดิมนะฮะ พี่สาว ในกล้องมีอะไรอะขอดูได้หน่อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร งั้นน่าจะไม่มีอะไร งั้นตรงไป ไปกันต่อปึ๊บ โอ้ ชั้น4ครับ โอ้เจ้า พี่อะไร
<laughs> Yeah, boy.
โบกมือเรียกผมทำไมพี่ ไม่เข้าไป โบกมือทำไมอะ พี่ โอ้พี่หมูเกลียวเลยนะ ตัวเกลียวเลยนะ อุ้ย เข้าไปใกล้ กด E
This is pool!
ถีบมันลงน้ำเลย
あなたが蹴落としたのは金の太っちょですか？
เขาให้เราเลือกชายอ้วนสีทองกับชายอ้วนสีเงิน
それとも銀の太っちょですか？
เลือกอะไรดีวะเนี่ย เอา normal fat แล้วกันนะ เอาชายอ้วนธรรมดาได้ไหม
普通の太っちょです。
あなたは正直者ですね。太っちょを全部あげましょう。
โอ้ให้คนอ้วนหมดเลยเหรอ โอ้ อุ้ย โอ้โหควงมาขนาดนี้ โอ้โห ได้คนอ้วนหมดทุกคนเลยครับพี่อ้วน โอ้โหพระเจ้าไม่ปกติไปกลับ ไอ้บ้า ชั้นที่5ครับ อุ้ย ทำไรอ่ะ คุณทำไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย คุณทำไมโหดร้ายอย่างเงี้ย ไม่น่าปกติแล้วเนี่ย อุ้ยตายไหมอ่ะ ไม่ปกติแล้ว เรา อย่าเข้าใกล้เขาดีกว่านะครับ กลับบ้านดีกว่าเอ้ย มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น ชั้น6อุ้ยอ้าวชั้นนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะจากที่เห็นตอนนี้ ของในตู้ปกติครับข้างนอกปกติไหมทะเล สดใส เงาตัวเรายังเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับหล่อเหมือนเดิมครับไปไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติอะ ไป ตื่นเอ้ยเฮ้ยชั้น0โอ้โหเอาใหม่เลย มาเริ่มที่ชั้น1ใหม่ น้องหมามาเดินมาเลย ของก็ปกติทะเลเฮ้ย ต้นไม้สลับที่กันนี้ไม่ใช่นะ น้องหมาเดินมา ของเหมือนเดิม คู่นี้เหมือนเดิมต้นไม้เหมือนเดิม เฮ้ย เราจำได้ว่าผอมกว่านี้นะ มาอยู่ดีก็บึกขึ้น นะ ไม่ใช่แล้วไปกลับไม่น่าใช่แล้วอยู่ดีก็มีกล้ามใหญ่ขึ้น เบอร์3ครับ เหมือนเดิมนะ น้ำปกตินี่ปกติกระจก ปกติ ไปเลย แน่นอนชั้น4ค่ะ น้องหมาเหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิม อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย สะดุ้งเลยตกใจ มึงมางี้ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแบบข้างๆ อุ้ย ร้อนไม่ใช่แล้วผิดปกติแล้วเฮ้ย ครับ สะดุ้งเลย มาชั้น5จ้า เฮ้ยโอ้โหอันนี้ผิดปกติแล้วนะตู้เนี้ยไม่ใช่ละ น้องหมาเราไม่ต้องคุยกันแล้วอันนี้ผิดปกติแล้วตู้เนี่ย ไปกลับจ้าต่อไปชั้นที่6ตู้เหมือนปกตินะครับ น้ำปกติคุยน้องหมาหน่อยสิ เล่นได้ไหม กลัวแบบบางทีเล่นกับน้องหมาไม่ได้น้องหมากัดอะไรเงี้ย
かわいいな。
ยังน่ารักเหมือนเดิม เฮ้ย เพลงผิด เพลงไม่ใช่เพลงแนวนี้ฮะ เฮ้ยเพลงได้ด้วยเหรอ เอาว่ะ เพลงผิดก็ได้ มีเพลงด้วยเพราะฉะนั้นใครจะเล่นเกมนี้ต้องเปิดเพลงด้วยนะครับ นี่ไงลองฟังเพลงดิ นี่เพลงเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อกี้เพลงไม่เหมือนนะฮะ เอาละตรงนี้มีอะไรผิดแปลกไหมจ๊ะ ต้นไม้ปกติ น้องหมา ชั้น 8เฉย อะไรผิดปกติวะ เอ๊ะ ลูกบอลสีอะไรเมื่อกี้ลืมเลยเนี่ย อันนี้มันขาว น้ำเงินเหลือง คิดว่าลูกบอลน่าจะเปลี่ยนสีนะ โอเค งั้นเรากลับดีกว่า ลูกบอลไม่ใช่ละ ชั้น9ครับผม ว้าว นี่ไง แดงขาว น้ำเงินจริงด้วยนะ ลูกโอเค ของอย่างนี้เหมือนเดิม น้องหมาเหมือนเดิม อ่าฮะ ตรงนี้มีอะไรผิดแปลกไหม ไม่มีนะ ในกระจก รอเหลาคุณสลิมเหมือนเดิมนะครับ โอเค คิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติครับ ไปเลยดีกว่า ชั้น9โอ้ ผ่านแล้ว โอ้โห จบเร็วเหมือนกันนะเกมนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะทำการหา anomaly ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรแปลกๆบ้างครับผม คิดว่ามันน่าจะมีแบบตลกๆเยอะเลยอะเมื่อกี้นะ ลองไปหากันดูดีกว่าฮะ เฮ้ย หมาเปลี่ยนไปเนี่ย เฮ้ย โอ้ สวัสดีครับ หมาจะทำอะไรกูวะเนี่ย โอ้ สวัสดีวันนี้น้องหมาเขาอีเนี่ย
かわいいな。
<laughs> น้องหมาเปลี่ยนไป เอ๊ะนานี้น้อง <laughs> โอ้เนอะน้อง หมาเปลี่ยนไปไม่ปกติกราบ เฮ้ย อุ๊ยกางเกงมันโอ้ โอ้ โอ้ มันดู โอ้ พี่เบิ้มนะ โอ้มันตรงอะไรขนาดเนี้ยไม่ใช่แล้วไม่ผิดปกติแล้ว ตรงอุ๊ย อุ๊ย ตูด ทำไรอ่ะ มีกระดานด้วยกด E ดิ เพี้ยหนึ่ง อุ๊ยขึ้นหนึ่ง เพี้ยสอง เพี้ยสาม เพี้ยสี่ ครั้งที่ห้า เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าครับพี่อย่าครับพี่ อย่าครับพี่อย่าครับพี่ ทำไมครับพี่อู้เขาจะตามจับเราอู้มีเวลาด้วยมีเวลาด้วย อู้ อย่าพี่เบิ้มอย่า โอ้ย โอ้ยโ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 ย เอ้ยเวลาอีก90 วิอีก90 วิ90 วิเท่านั้น เฮ้ยเหมือนเขาจะเดินเร็วขึ้นนะ เหมือนเขาจะเดินเร็วขึ้นนะ บ้าเอ้ย อย่าเดินเร็วสิอย่า อุ้ย พี่80 วิโอ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งโอ้มันวิ่งมันวิ่งโอ้โหมันวิ่ง โอ้พี่ก็วิ่งพี่ก็วิ่งแล้วโอ้โห โอ้โหพี่ก็วิ่งพี่ก็วิ่งพี่ก็วิ่งโอ้ เขาวิ่งเขาวิ่งโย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  60โอ้ย60 วิอีก1 นาที1 นาทีนั้น1 นาทีนั้นเฮ้ยเฮ้ยอย่าพี่อย่า พี่อย่าทำอะไรผม ผมไม่รู้ว่านั่นตูดพี่พี่อย่าทำอะไรผม นั่นตูดพี่เหรอผมขอโทษผมตีพี่ไป5 ทีพี่อย่าทำอะไรผมเลยนะอย่าทำอะไรผมเลยโอ้เขาโอ้เขาก้าวเร็วเขาก้าวเร็วโอ้ก้าวเร็วก้าวเร็ว โอ้โหก้าวยาวก้าวยาว โอ้โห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 โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหก้าวยาวก้าวยาวก้าวยาว โอ้โห โอ้วัดจ้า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 30 วิ30 วิเท่านั้น โอ้ก้าวยาวขึ้นก้าวยาวขึ้น โอ้ยเขาคานมันคานโอ้เขาคานคานไปจูออนเลยอย่า อย่า โอ้โหโอ้ตามเร็วตามเร็วด้วยตามเร็วด้วย ตามเร็วด้วย ไม่อย่าคาน โอ้วายวาย เฮ้ยตามมาแล้ว ตามมาแล้วอ้วตามมาแล้ว ศูนย์ไม่ศูนย์แล้วศูนย์ โอ้ โอ้เขาโกรธที่เราตีตูดเขาไปดีกว่า ไม่น่าใช่ เฮ้ย four wheel drive น้องหมามีคำว่า four wheel drive ด้วย โอ้อย่างเท่เลยนะรับรองเอาขับเคลื่อน4 ล้อนี่เสถียรแน่นอนฮะน้อง รับรองรถไม่โคลงนะขับเคลื่อน4 ล้อ เอ๊ะโอ้โหพี่ก็ตัวใหญ่มากอะ โอ้โห อย่างกับลิง อย่างกับลิง ลิงกอริลลาโอ้โห อุ้ย กางเกงเปลี่ยนสีตอนแรกสีส้มแล้ววันนี้เป็นสีเขียวนะครับโอ้โห กลับไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะน้องหมานะ ดูในกระจกดิ สวัสดีโอ้โหอะไรเนี่ย ใครก่อหลัง เฮ้ย โอ้โหใครก่อหลังอะพี่ โอ้ย ปกติที่ไหนเราไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่ผมแปลกๆจังเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเขาหันหลังมองผมอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยก็ไม่นี่ เฮ้ย ในกระจกเขา หักคอมามองผมอย่างนี้เหรอ เฮ้ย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 ไม่ทำอะไรเรา เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ไม่เป็นปกติอะนะ เฮ้ย อีบ้ามาไงเนี่ยพี่ทำอะไรผมไหมครับเอาผมไปเลยนะครับเฮ้ย <laughs> นั่นมันตัวเราไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมเราโดนจีบ เฮ้ย โอ้โหจริตจักร้านแม่คุณ <laughs> แล้วเราเป็นใครอ่ะ อุ้ยเราเป็นผู้หญิง อุ้ยสลับร่างสร้างรัก ไม่ใช่แล้วนะน้องหมานะ เหมือนอะไรแปลกๆเฮ้ย หุ่นแม่สาวคนนี้มันสะบึ้มขึ้นนะ เขาดูใหญ่ขึ้นนะปกติเขาจะดูผอมบางกว่านี้นะมันดูแบบ เอ๊ะ ทำไมเราใส่รองเท้ามีหูกระต่าย โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย หมาเปลี่ยนไป หุ่นยนต์ อุ้ย ไอโบบอท รูปหัวได้ด้วย มีหู ปูปูปี้ปู
かわいいな。
โอ้น่ารักจังแต่ไม่ปกตินะ แล้วจะเอ้าเฮ้ย ไม่เห็นเงาตัวเอง ตายแล้วเหรอ เอ้า น้องหมาผมตายแล้วไม่มีเงาตัวเองนี่มีแต่เงาน้องหมา ทำไมอยู่ตรงนั้นล่ะ ไม่น่าปกติแล้วนะอย่างงี้ เฮ้ย โอ้ยมันไล่มันไล่โอ้ยมันไล่ ว้าย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพี่ ปกติแล้วพี่ไปดีกว่า โอ้โห อันนี้ปลาในบ่อ มีปลาในสระว่ายน้ำนะพี่ปกตินะเนี่ย พี่ก็มาอีกแล้วเราลองเลือก อย่างอื่นมั่งสิ This is Spartan This is
This is
Spartan
あなたが蹴落としたのは
มีคนอ้วน
金の太っちょですか？
ทองกับอ้วนเงิน
それとも
คุณเตะคนอ้วนทองหรืออ้วนเงินลงไป
銀の太っちょですか？
金の太っちょです。
สีทองครับ
あなたは嘘つきですね。
คุณโกหกนะ
太っちょを一人もあげません。
โอ้
いけ、金の太っちょ。
อุ้ย ได้เลยคนอ้วนสีทอง ว้าคนอ้วนสีทองคนอ้วนสีทองไล่จับผม ช่วยด้วยว้า เฮ้ย อะไรอะ
なんだ、
เอ้าฝันแล้วเนี่ย
夢か。
โอ้ไม่แค่ฝันเนาะ
これ、
ฮะ
俺のデビュー作。
อ๋อ เป็น โนเวลของเรานิยายของเราเหรอ
寝るか。
โอเค นอนต่อ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปสำหรับการหา anomaly ในสระน้ำสยิมกรีนี่นะครับผมมีทั้งแบบตลกๆแล้วก็แบบทำให้ตกใจด้วยแล้วก็แบบมีแบบน่ารักด้วยแบบเป็นหุ่นยนต์นะไม่ใช่พี่เป็นพี่อ้วนใส่ชุดน้องหมานะฮะอันนั้นก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะเอาละครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับใครที่เห็นอะไรมากกว่าที่ผมเห็นหรือว่ามีตรงไหนที่พี่บอกตรงนี้พี่มันมีตรงนี้พี่อีกนะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าใครเห็นตรงไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับผมส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย